สวัสดีค่ะ Jija Yanin ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวยานิน Fanclub เขิน
สวัสดีค่ะ ชาวเกาะแมวเหมียวนะคะ ชาว YFC นะคะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับ3 ปี นี่ก็เข้า3ปีที่ 3 แล้วเนาะขอบคุณมากนะคะที่คอยอยู่เป็นกำลังใจแล้วก็ support ให้กันตลอดมาเลย ยังไงก็ขอให้อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆเลยนะคะ แล้วก็จะตั้งใจทำงานเหมือนเดิม จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วก็ เป็นแมวหัวฟูอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็น ยังไงอะ จ้าก็เป็นจ้าเนาะจ้าก็เป็นจ้าอย่างนี้ไป แล้วก็จะพยายามทำตัวให้ดีที่สุดทำงานให้ดีที่สุดและสร้างสรรค์ผลงานมาให้ดีที่สุดค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ที่หายไปไม่ได้ลืมนะ แต่บางทีมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากจริงๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอใหม่ <laughs>